ใครที่กำลังหาหูฟังครอบหู มีไมโครโฟนในตัว ราคาถูก เสียงดี มาดูนี่เลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับหูฟังบลูทูธแบบครอบหูรุ่น เอช พี สิบเอ็ด จาก d-power เป็นหูฟังบลูทูธแบบครอบหูที่มี Dynamic Driver ขนาด สี่สิบ มม ให้ความคมชัดครบทุกรอบมิติเสียง และก็มีทั้งไมโครโฟนและเครื่องเล่นเพลง เอ็ม พี สาม ในตัวอีกด้วย การใช้งานก็ง่าย เพียงแค่กดปุ่มการทำงานบนตัวเครื่องก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว เอช พี สิบเอ็ด นะคะ เขาก็รองรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ที แฟก Card และ AUX แล้วเขาก็มีแบตเตอรี่ในตัวถึง สี่ร้อย มิลลิแอมป์ที่ใช้งานได้ต่อเนื่องถึง หก ชั่วโมง จะชาร์จแบตก็ง่ายนะคะ เพียงแค่เสียบสาย ยู เอส บี ซี ที่แถมมาให้ในกล่องก็สามารถชาร์จได้เลย เขาก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะคะ ก็จะมีสีขาว สีดำ และสีน้ำเงินอย่างนี้เลย ใครที่สนใจหูฟังบลูทูธแบบครอบหู เอช พี สิบเอ็ด ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย d-power ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย